ระบบ Facebook มีเมนูใหม่มาให้เฮาเบิ่งมาให้เฮาเฮ็ดอีกละจ้าพี่น้อง สามารถเข้าไปตรวจสอบเช็คอ่าคลิปของเฮาแต่ละคลิปแต่ละมื้อที่เฮาโพสต์หยังไปแน่ แชร์ไปไสแน่ได้จ้าเนาะนั่นก็คือเมนูปฏิทินจ้าพี่น้องอ่ายายสมก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่น้องที่ยังบ่ทันได้ฮู้ฮู้นำถ้าผู้ใดเขามาเห็นคลิปนี้แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถแชร์แบ่งปันไปให้พี่น้องมือใหม่ที่ยังบ่ทันได้ฮู้ฮู้นำด้วยจ้าว่าอ่าไปตรวจสอบไปเบิ่งแบบใดแต่ละคลิปแล้ว เฮาบ่อ่าบ่แค่แต่ว่าเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละโพสต์ได้แต่ละมื้อเด้พี่น้องเฮาสามารถโพสต์ โพสต์กำหนดเวลาได้แต่ละมื้อพร้อม ถ้าเฮามามีคลิปเพียงพอบางมื้อเฮาบ่มีเวลาโพสต์คลิปเนาะไม่มีเวลาโพสต์คลิปแต่เรามีคลิปเพียงพอที่จะไปกำหนดเวลาเฮาไปสามารถโพสต์เนาะแต่ละมื้อแต่ละมื้อกำหนดเวลาได้จ้าเนาะว่าเราอยากโพสต์วันนี้วันที่เท่าไหร่กำหนดเวลาเท่านั้นเท่านี้มีมีเบิดซุมื้อจ้าเนาะลองไปตรวจเช็คลองไปลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แล้ว อ่าใคร ที่ยังพันได้ไปอัปเดตระบบ Facebook ให้มาเป็นเอ่อเวอร์ชันรุ่นปัจจุบันเนาะให้เฮาลองไปอ่าอัปเดตระบบจ้าระบบ Facebook เนาะบางคนเข้าไปเบิ่งที่แดชบอร์ดมืออาชีพแล้ว แล้วก็บ่เห็นบ่เห็นเมนูนี้เนาะให้เฮาไปอัปเดตระบบ Facebook ให้มาเป็นเวอร์ชันล่าสุดเด้อจ้าเด้อเพื่อที่จะมีเมนูปฏิทินขึ้นมาให้เราเห็นจ้าบ่ให้เสียเวลาไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องว่าอ่าเบิ่งแบบใดเฮ็ดแบบใดจ้า
ให้พี่น้องกดเข้าไปที่ขีดสามขีดโปรไฟล์เฮาจ้า กดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพจ้า เลื่อนหาจ้าพี่น้อง เลื่อนลงไปจ้า พี่น้องจะเห็นบ่จ้าปฏิทินจ้า ปฏิทินนี่คือวันที่ยี่สิบหกเห็นบ่ จะเห็นทุกโพสต์ทุกคลิปที่เฮาโพสต์เนาะจ้าเนาะ เห็นบ่พี่น้องอ่าวันที่ยี่สิบห้า ย้อนกลับมาเบิ่งจ้าเห็นบ่นี่ จะเป็นคลิปที่เราลงจ้าวันที่ยี่สิบสี่จ้า นี่ มีเบิดจ้าพี่น้อง อันนี้ยี่สิบสี่เนาะพี่น้อง ยี่สิบสามจ้า เห็นบ่ ที่ยายสมโพสต์ลงไปมีโพสต์หยังแน่มีคลิปหยังแน่จะมาขึ้นอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ ให้เฮาเขาอยากรู้ว่า ทั้งเบิดนี่จ้าว่าเฮาโพสต์อิหยังไปแน่ดูทั้งหมดจ้า นี่วันที่ยี่สิบหกจ้าพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ด เฮายังพันได้มีโพสต์ ถ้าพี่น้องอยากโพสต์วันที่ยี่สิบเจ็ดกะมาโพสต์ได้จ้า พอถึงเวลาเนาะ บอกยังไงกำหนดเวลาโพสต์จ้า กำหนดเวลาโพสต์เฮามาโพสต์ได้เลยจ้ายี่สิบแปดก็มีเห็นบ่พี่น้อง เฮาอยากโพสต์ไปวันที่เท่าใดเท่าใดถ้าเฮามีคลิปหลายๆเฮาสามารถมาโพสต์กำหนดเวลาได้เด้อจ้าเด้อ เนี่ย ดูทั้งหมดจ้า เห็นบ่ ทั้งหมดที่คลิปเฮาคลิปเฮาโพสต์ลงบ่ว่าจะโพสต์ไปยังกลุ่มหรือโพสต์ไปไสมีเบิดจ้า ตัวกรองเห็นบ่ นี่ กำหนดเวลาเผยแพร่แล้ว อ่านี่โพสต์ทั้งเบิดเฮาเนาะจ้าเนาะนี่ มีเบิดโพสต์ที่เราโพสต์เนาะจ้าเนาะที่เราโพสต์ เฮาสามารถไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนี้เป็นเมนูปฏิทินที่เราสามารถดูเนาะ ดูคลิปของเราอันนี้เห็นบ่เป็นคลิป คลิปที่ยายสมโพสต์เนาะจ้าเนาะนี่มีเบิดอดีตที่เฮาโพสต์มาทุกมื้อทุกมื้ออันนี้ก็คือเฮาอยากโพสต์เนาะสร้างโพสต์เห็นบ่นี่เห็นบ่จะเด้งขึ้นมาจ้า เด้งขึ้นมาเพื่อให้เรากำหนดเวลาโพสต์วันที่เท่าไหร่เนาะเวลาเท่าไหร่เฮาอยากโพสต์เนาะเฮาก็ทำการโพสต์ไปได้จ้าเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้เด้อจ้าเด้อการดูโพสต์ปฏิทินย้อนหลังหรือโพสต์ล่วงหน้าเนาะมีเบิดจ้าจนฮอดเห็นบ่สิ้นเดือนมีทั้งเดือนนะบอกง่ายๆถ้าเจ้ามีคลิปสามสิบคลิปเจ้าอยากโพสต์ล่วงหน้าเจ้าก็สามารถโพสต์ได้จ้าพี่น้อง
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง เขามาเห็นโพสต์นี้แล้วคลิปนี้แล้ว คิดว่าอ่ามีประโยชน์ก็สามารถแชร์ออกไปให้พี่น้องมือใหม่ที่เพิ่นยังบ่ทันได้รู้รู้นำเด้อจ้าพี่น้องเด้ออ่ายายสมก็อยากให้พี่น้อง ผ่านการสร้างรายได้เบิดซุคนเนาะสิ่งใดดีๆสิ่งใดที่มีประโยชน์ยายสมก็สิเอามาแบ่งปันให้พี่น้องที่ยังบ่ทันได้รู้รู้นำจ้ามื้อนี้ยายสมก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีจ้า